แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีใครไม่ได้เงินขวัญถุงหนึ่งรับแค่ห้าร้อยคนนะคะไม่มีใครไม่ได้เงินขวัญถุงใครไม่ได้เงินขวัญถุงหนึ่งคืนเงินให้สองเท่า ใครไม่ได้เงินขวัญถุงหนึ่งคืนเงินให้สองเท่าลูกค้าได้เลขไปแล้วเลขอะไรไม่รู้อะเอาไป ใครโอนแล้วใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าใครโอนแล้วรีบแจ้งโอนในไลน์หนึ่งจับเวลา เอารายชื่อคนที่โอนภายในห้านาทีนี้ ขอเอารายชื่อคนที่โอนภายในห้านาทีนี้มาจับฉลากแจกสร้อยคอสองเส้น ขอเอารายชื่อคนที่โอนภายในห้านาทีนี้มาจับฉลากแจกสร้อยคอสองเส้นนี้ แจกสองเส้นเลยค่ะเดือนหน้าเดือนเกิดหนึ่งหนึ่งแจกล้านหนึ่ง เดือนหน้าเดือนเกิดหนึ่งหนึ่งแจกล้านหนึ่ง เรื่องเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง อ่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งฟันเก้า ถ้าคนที่ดูสถิติย้อนหลังรัฐบาลไทยไม่ทิ้งเจ็ดไม่ทิ้งเก้าแต่งวดนี้หนึ่งอาจจะไม่ได้รักเจ็ดหนึ่งรักเก้า ใครที่จะตามเจ็ดตามแต่หนึ่งรักเก้าอ่ะใครที่รอเลขนะคะว่าหนึ่งไปวัดจุฬามณีจับปิงปองได้เลขอะไรเดี๋ยวหนึ่งให้ เดี๋ยวหนึ่งให้แต่ตอนนี้ขออนุญาตให้แคปตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง มั่นใจ หนึ่งมั่นใจ แคปนะคะ แคปนะคะ เป็นตัวที่หนึ่งค่อนข้างมั่นใจในงวดนี้ เป็นตัวที่หนึ่งค่อนข้างมั่นใจในงวดนี้ อ่ะ ค่อนข้างมั่นใจในงวดนี้ บอกเลย ใครรอว่าไปวัดจุฬามณีได้เลขอะไรมา ไปกราบปู่อือลือได้เลขอะไรมาคือเลขตัวเดียวกันเดี๋ยวให้แคปเลย เดี๋ยวเขียนให้แคปเลย รอแป๊บเดียว เอ่อแนวทางเนี่ยหนึ่งปล่อยไปนานมากแต่หนึ่งยังไม่ได้ไลฟ์สดแจก เพราะว่า หนึ่งยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้ยัง ที่ยังไม่ได้ไลฟ์สดแจกอะเพราะว่าหนึ่งยังไม่มีเวลาเดือนนี้หนึ่งขึ้นศาลเยอะมาก ฟ้องคดีหมิ่นประมาทไปเยอะมากๆขึ้นศาลเยอะมากๆ คือเคสไหนด่าแล้วหนึ่งปล่อยผ่านได้หนึ่งปล่อยเคสไหนที่ล้ำเส้นเกินเลยหนึ่งก็ฟ้อง หนึ่งก็พูดตลอดนะคะว่าหนึ่งก็จะเรียกร้องสิทธิ์ให้กับตัวเองบ้างเนาะเพราะบางคนก็ไม่เกรงใจเราเลย ไม่สนใจเลยว่า เราจะรู้สึกยังไงพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างเราคนในครอบครัวเราจะรู้สึกยังไงเอามาพาดทำไมเนี่ย มา ทุกคนค่ะ เหลือเวลาโอนสองนาทีใครที่โอนภายในห้านาทีหนึ่งจะนำรายชื่อคนที่โอนภายในห้านาทีมาจับฉลากแจกสร้อยคอสองเส้นนี้ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเลยค่ะ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะยอดตอนนี้อยู่ที่สามร้อยกว่ากล่องนะคะได้อีกแค่ร้อยกว่ากล่องนะ ย้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่ง หนึ่ง ไม่มีลิงก์ฟรีให้เข้าไม่ได้ปักลิงก์บ้านหวยไม่ได้ปักลิงก์เว็บพนันไม่มีลิงก์ฟรีให้เข้านะคะหนึ่งเนี่ยเป็นแม่ค้าขายเครื่องรางลูกค้าอยากเข้ากลุ่มกับหนึ่งลูกค้าบูชาสินค้าร้านหนึ่งอะไรก็ตามลูกค้าได้เข้ากลุ่มเหมือนกันหมดเลยเอาเลขบัญชีปิดแปะด้านบนให้หน่อย พี่นางพี่นาง เอาไอ้เทปใสมาแปะ ทีนี้นะคะ หนึ่งจะบอกว่า แอดมินยังไม่อ่านแต่แอดมินจะ run ค่ะแอดมินจะ run รายชื่อได้นะคะว่าใครโอนภายในห้านาทีนะคะว่าใครโอนภายในห้านาทีแอดมินจะ run ได้นะคะทุกคนหนึ่งย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่ง หนึ่งจะเปิดรุ่นอื่นต่อแต่ขอไปเซตนี้ก่อนใครที่อยากได้เซตนี้ลูกค้าจะได้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ และจะได้เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยและได้ธูปเซตนี้ราคาปกติแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทหนึ่งเปิดให้ลูกค้าบูชาในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ลูกค้าบูชาเซตนี้แล้วหนึ่งการันตีเลยว่าทุกกล่องได้เงินขวัญถุงแน่นอนแต่เงินขวัญถุงนี้เป็นเงินที่ผ่านการทำพิธีปลุกเสกนะคะหนึ่งไปขอพรกับปู่อือลือมาเนาะและก็ได้นำเงินไปวางไว้ในพิธีบวงสรวงนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เก็บเงินไว้ไม่อยากให้ใช้หากไม่จำเป็นนะคะ เงินนะคะแบงค์ห้าร้อยจะมีสองร้อยใบแบงค์ร้อยจะมีสามสิบแปดใบแบงค์ยี่สิบจะมีสองร้อยใบแล้วก็จะมีเศษเป็นแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบรวมกันนะจริงๆมีห้าร้อยกว่าใบนะคะแต่หนึ่งขอรับแค่ห้าร้อยใบหนึ่งขอรับแค่ห้าร้อยใบใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะใครที่โอนภายในห้านาที คุณได้เงินขวัญถุงทุกใบ คุณได้ราคาที่หนึ่งบอกเลยว่าเป็นราคาบอกบุญ และใครที่โอนภายในห้านาทีเหลือเวลาโอนอีกสามสิบวินาทีใครโอนภายในห้านาทีหนึ่งจะนำรายชื่อของท่านมาสุ่มจับเพื่อแจกสร้อยคอทองคำสองเส้นเดือนหน้าหนึ่งแจกล้านหนึ่งเพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเป็นเป็นเดือนเกิดหนึ่งแล้วก็เป็นเดือนเกิดลูกเป็นเดือนเกิดหนึ่งแล้วก็เป็นเดือนเกิดลูกชายนะคะต้องเบี่ยงมาอีกนะคะเพราะมันไม่เห็นเลยค่ะทั้งสองกล้องต้องเบี่ยงมาทางนี้อีกต้องมองที่กล้องก่อนแล้วก็ขยับมาอ่ะตามนี้นะคะแต่ถ้าใครบอกว่าอยากบูชา